าก เสียงห้องหอมมากเลยอะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะด้วยแสงสว่างแบบนี้และเบื้องหลังที่หล่อเลิศอลังการก่อนจะไปดูว่าหล่อเลิศอลังการเป็นยังไงต้องขอบคุณลูกค้า จากกำแพงเพชรมากๆนะคะที่เสียสละเวลามาและสั่งจองนี่เลยค่ะ7740นะคะคานหน้าคาราโล5น็อตของ40นะคะ7740ยังไงเอาไปดูกันชัดๆใกล้ๆแน่นอนว่าเป็นปั๊มเฮดนะคะแล้วเครื่องนะคะเป็นตัว Power Star ก็คือเป็นลอนนะคะซึ่งมี4สูบนะคะ1 2และ3และ4ไม่แน่ใจลองส่องกล้องเข้าไปดูว่าเราจะเห็นเทอร์โบด้านในไหม ไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีว่าจะดูยังไงแต่ที่แน่ๆไปดูกันได้นะคะคันนี้ไปกำแพงเพชรค่ะแล้วก็อันนี้นะคะอย่างที่เราเห็นมาซูมใกล้ๆชัดๆสีเดิมๆนะคะจากนอกนะคะมีเพิ่มเติมที่เห็นเลยนี่กองเปียกนะคะแปรงกองเปียกเพิ่มนะคะเพื่อป้องกันฝุ่นเข้าเครื่องนะคะอันนี้ก็คือเดิมๆของเขานะคะแล้วก็มีเก็บสีกระทะล้อเดิมไหมโอ้ยล้อเดิมล้อเดิมใช่ล้อเดิมยางเดิม 13.6 24 นะคะ เป็นกระทะที่ทำเก็บสีใหม่และมีฟิล์มเพราะดูจะเห็นได้ว่าเป็นสีดำๆแบบนี้คือทำฟิล์มใหม่และทำแอร์ใหม่พร้อมแบตเตอรี่ใหม่ไปนะคะด้านหลังก็เหมือนกัน แต่คนนี้นึงด้านหลังก็เหมือนกันนะคะก็เป็น ขอบอะไรเนี่ย 16.934 กระทะเดิมนะคะยางเดิมนะคะที่ยังใช้ได้แล้วก็ นิดนึงก็มีเปลี่ยนแปลงกองเขาเรียกไม่เปลี่ยนแปลงกองเปลี่ยนตัวกองนะคะกองคอมแอร์ให้ไปนะคะที่คันนี้ที่มีเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีนี่เพิ่มไฟเนื่องจากว่าคันนี้ไฟไม่มีมานะคะ ที่เห็นส่วนด้านหลังปกติคันนี้มีจ้ำตูดสองข้างนะคะแต่เนื่องจากว่าคันนี้ไม่ได้ใช้นะคะก็เลยทำแค่ข้างเดียวมันมีรั่วซึมมาก็เลยเขาเรียกว่าติดตั้งแค่ข้างเดียวนะคะแต่ว่าเดิมๆของเขามีสองข้างและอลังการมากมีกระบอกช่วยยกในตัวของเขาและใช้ได้สวยงามตัวขอลักท้ายก็มีนะคะ ตัวเป็นตัวใหญ่เหมือนกันอ่ะ ให้เห็นภาพกันชัดๆนะคะนี่คือแบบกระจกเดิมแค่แบบติดฟิล์มมีไซเรนด้วยสไฟไป นี่เป็นตัวแอร์ใหม่นะคะ พร้อมติดตั้งคอมแอร์ใหม่เรียบร้อยเพราะว่าคันเดิมคันนี้นะคะเขาไม่ได้มีแอร์มาอุ๊ยลืมไปเลยเดี๋ยววนกลับไปด้านหน้านิดนึงเพื่อไปดูว่าเป็นตู้แบบนี้นะคะเขาเป็นเกียร์อะไรนอกจากเป็น7740ที่มีเทอร์โบที่เรายังไม่เห็นนะคะเดี๋ยวเรามาดูเทอร์โบทีหลังเนาะ กองลูกเดียวนะคะอ่ะเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขึ้นทางนี้เลยดีกว่าสักครู่ กองลูกเดียวเกียร์ข้างแบบนี้ เขาคือ 12 คูณ 12 นะคะ มี 4 เกียร์นะคะ แล้วก็กลางช้าเร็วนะคะ นี่คันนี้นะคะ มีเบาะที่หุ้มใหม่ คันเกียร์ใหม่ แล้วก็มีด้านข้างที่ใหม่แค่นั้น นอกนั้นจะเป็นเดิมๆนะคะ แล้วก็มีเก็บสีพื้นด้านล่างเท่านั้นเอง เดิมๆขนาดนี้คลาสสิกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่าว่า ไปกำแพงเพชรด้วยโบหวานเจี๊ยบเขาเป็นยังไง ตามกันเลยค่ะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ นี่คือตามสภาพเสียงเดิมอะไรเดิมนี่ ไฟพร้อมระบบพร้อมนะคะ แอร์แน่นอนว่าติดตั้งใหม่นะคะกล่องเปลี่ยนคือติดตั้งใหม่นะคะ ที่เพิ่มเติมเข้าไปมีเก็บสีกระทะล้อที่เห็นนะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ที่สุดของหวานเจี๊ยบน้องโบแล้วอ่ะแล้วก็จะมีกองไส้กรองนะคะของคอมแอร์ที่มีเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีแบตเตอรี่ใหม่พร้อมนะคะ เป็น Power Star และเป็นเกียร์12อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวน้องเขากำลังจะ PTO ให้เราดู ไปจ้า PTO พร้อม นี่นะคะ ปกตินะคะ น้องไวมาก แล้วก็ส่วนไฮดรอลิกก็คือขึ้นลงปกติ ต้องเรียนว่าก่อนที่จะทดสอบ ไฮดรอลิกนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ลองลอยๆแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ผานนะคะ ไม่ว่าเป็นผาน 3 หรือผาน 7 หรือผานที่เรามีอยู่นะคะ ทดลองเลยเพื่อจะให้ดูว่ามันมีการเต้นไหมนี่อยากจะบอกว่าไฟไซเรนไฟสีส้มๆเนี่ยติดนะคะ แต่คือแสงสว่างที่แยงตา ไฟก็เลยไม่เขาเรียกอะไรไม่ส่องออกมานะคะ แต่สีตัวรถเดิมๆนี่คือหล่อทะลุใจจริงๆนะคะต้องขอบคุณลูกค้าจากกำแพงเพชรอีกครั้งนะคะไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินทองนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าตามสภาพแบบนี้ ระบบเป็นยังไงแน่ นอกจากนะคะเครื่องนะคะที่เสียงโบหวานเจี๊ยบแล้วเราแน่นอนว่าสองเพลาก็ต้องทดลองให้นะคะไฮดรอลิกที่เราก็ต้องทดลองให้และระบบเกียร์ก็เช่นเดียวกันนะคะเขาต้องมีการทดลองทั้งหมดนะคะ ระบบเบรกเช่นเดียวกัน เรียกว่าเช็คทุกจุดเช็คทุกใจให้หมดเลยนะคะ แต่น้องไปไวมาก พี่ไม่สามารถรอแป๊บหนึ่งด้วย110แรงแบบนี้นะคะเทอร์โบแบบนี้นะคะไวมาก เรื่องเสียงห้องหอมมากเลยอะ feel จริงอะไรพี่เดง มาเจอตัวใกล้ๆนิดนึง อ่ะลองสับแบบนี้ให้เขาถอยหลังมาอีกนิดนึง เพื่อให้ดูว่าทุกระบบทุก เกียร์นะคะ เข้างานได้ปกติเบรกไฟพร้อมอะไรพร้อม โอ้ยเดี๋ยวนะคะนิดนึง เนื่องจากว่าเราต้องไป ใกล้ๆนิดนึงนี่อย่างไรก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ในระหว่างที่เรารอดูคลิปแบบนี้นะคะ ที่ผ่านออกมานะคะ เราอยากจะบอกลูกค้าว่าไม่ใช่ลูกค้าว่าทุกท่านว่านะคะ สามารถเข้า TikTok เราได้นะคะ IG เราก็ได้เดี๋ยวไปบอกน้องช่างอีกนิดนึงว่า หนูคะไปทางนี้นิดนึงพี่ถ่ายไม่ทันเพราะว่าเราไปไวมากเอาแค่นิดเดียวแล้ววนกลับมา นี่สดๆร้อนๆเลยให้ดูว่าเพราะว่าเราถ่ายไม่ทันจริงเนื่องจากว่าแรงเร็วเปรียวเร็วนะคะแบบนี้คาราโล เกียร์12นะคะ ให้เห็นกันจ่ายให้เห็นชัดๆนี่ตอนนี้ไฟมาเนื่องจากว่าแสงนะคะพระอาทิตย์ได้ เขาเรียกอะไร มาส่องไม่ได้ส่องให้โชว์ส่องให้โชว์รถกันเลย อาจจะฟังไม่ชัดเพราะว่าอะไร รอรถนิดนึง ก็คือทำให้ ต้องหาเขาเรียกอะไรมุมในการเลี้ยวด้วยค่ะแล้วก็การจอดนะคะ อยากรู้เป็นยังไงต้องมาที่ไหนนะช.ด่านช้างนะคะเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นอยู่ทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ แต่ถ้าแบบอยากได้ภาพนิ่งอย่างที่เรียนนะคะในทุกๆคลิปนะ Facebook เรามีนะคะขายรถไถที่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ สอบถามเพิ่มเติมก็โทรมาได้เลยค่ะ 0639264156 นะคะอีกรอบนะคะ 0639264156 นะคะส่วนฝ่ายอะไรก็จะเป็น 0926644964 0926644964 นะคะกินกลางกันมาได้นะแต่จริงๆอยากให้มาหาเราเลยย้ำว่าเราอยู่อำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็เผื่อใครแบบไม่ชัวร์ทัก Facebook เนี่ยน้องแอดมินเขาจะได้ส่งไปให้ได้นะคะว่าเราอยู่ตำแหน่งพ้นใดเนาะเพื่อจะได้มาเจอกันได้ตามที่ GPS มาได้เนาะค่ะ เป็นไงบ้างคะโบหวานเจี๊ยบจริงไหมนี่นะคะ7740นี่คือคลาสสิกนะคะเก็บรั่วซึมให้เช็คระบบให้ก็มีติดตั้งตามที่ลูกค้าสั่งนะคะอย่างตัวฟิล์มตัวแอร์นะคะแล้วก็อันนี้คือเดิมๆของเขานะคะซึ่งเขาเรียกว่าบางคนด้านหน้าเนี่ยบางคันก็มีมาบางคันก็ไม่มีมาหรือบางคันมีมาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนคันนี้นะคะที่กำลังไปกำแพงเพชรนั่นเองนะคะเสียงเครื่องพอๆแบบนี้นะคะ เราไม่สามารถทดลองได้เนาะเพราะว่าเขาไปกำแพงเพชรแล้วแต่คันอื่นสามารถมาเจอพวกเราได้นะคะเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะคะอยู่ทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะส่วนสอบถามเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ปเฟซบุ๊กแฟนเพจนะคะก่อนจะมาหาเราได้นะคะส่วนฝ่ายอะไรก็จะเป็นช.ด่านช้างขายอะไรรถไถฟอร์ดนะคะเครื่องอัดฟางนะย้ำนิดนึงเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเหมือนกันนะคะเพื่อที่จะได้ไม่ได้พลาดเนาะแต่อยากนิดนึง กันพลาดว่าคลิปแบบว่าแนะนำรถหรือคลิปเซอร์ไพรส์นะคะหรือคลิปที่ขอบคุณลูกค้าถ้ายังไม่ได้กดติดตามฝากติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ก็ฝากสู่กำแพงเพชรนะคะร่ำรวยเฮงๆปังๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทางกำแพงเพชร FC ทุกคนนะคะแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ มาช.ด่านช้างแล้วนะคะหิวข้าวนะคะแนะนำมาไร่ชมอินนะคะอย่างเมนูที่เห็น ด้านหน้าเลยหมูกรอบค่ะ ต้องมาลองนะคะ เจอกันได้นะคะไร่ชมอินนะคะหยุดแค่วันพุธเท่านั้นแหละค่ะ